จ้า มื้อนี้เมนูง่ายๆ เมนูกินเล่น ปิ้งแหนม ย่างแหนม ย่างไส้กรอก ไส้กรอกอีสานน่ะจ้ะ สั่งมา บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดลองชิมเบิ่งจ้า ที่เด็ดเลย <laughs> กิมจิอีสาน ส้มผักจ้า คั้นเอง เป็นแล้ว ส้ม เปรี้ยว กินกับผักจ้ะ ผักแกล้ม เห็นไหม มาเด้อ หาป่นมากินกับพี่น้อง ส้มผักแซ่บแรง อืม ขนาดหน้าหนาวยังเป็นไวอะ คั้นได้สองมื้อ เอาเข้าตู้เย็นเลย ผักเคล งามงาม ว่าหน้านี้สนุกกินผัก ผักงามหลาย สิกินกับแหนมกับไส้กรอก ย่างใหม่ใหม่ร้อนร้อนเลยจ้ะ ขออภัยไม่มีลูกโดดเพราะว่าบ่กินเผ็ดเด้อจ้า กินแบบนี้แหละสไตล์เรา ก็เลยเอาอันนี้มาแก้เลี่ยน สั่ง มาลองเบิ่งสิแซ่บบ่ ก็พอกินอยู่จ้ะ ห่อ ห่อกับไส้กรอก ห่อผักห่อไส้กรอก เอาส้มผักใส่นำ <laughs> มันคำใหญ่แท้ล่ะ ส้มผักตัดเลี่ยนเนาะจ้ะ อื้อหือ มาจ้า คำใหญ่ๆ อืม เดี๋ยวลองอันนี้ก่อน ลองไส้กรอกอีสานก่อน เมื่อกี้กินแหนม อืม มันเป็นไส้กรอก อืม วุ้นเส้น เดี๋ยวลองแบบไม่ใส่ไอ้เนี่ย ลองแบบไม่ใส่ผักดอง อืม อร่อยอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ วันนี้กินข้าวเปิดกล้องขาวก่อน อืมผมผัก กินข้าวก่อนบัดนี้จ้า อันนี้ไข่ ขั่วไข่ ขั่วไข่ให้ลูก อืม แซ่บหลายจ้า มาเด้อจ้ากินนำกันแซ่บแซ่บ